วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีครับ จะพาทุกท่านมาที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี เราได้ข้ามมาที่เมืองพญานาคแห่งนี้ครับ แล้วเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ เหมือนกับทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทางความเชื่อของผม หรือองค์พ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าปทุมมาได้เปิดทางครับ วันที่ไปถ่ายคลิปนั้นคนแทบไม่มีเลยนะครับผม ใครที่ศรัทธาเห็นคลิปนี้ แล้วปู่ท่านเรียกมีโอกาสได้มาสักการะ มาไหว้ขอพรท่านที่เกาะคำชะโนดแห่งนี้ ขอให้ท่านสมหวังดั่งที่ปรารถนานะครับ เหมือนดั่งที่ผมสมหวัง เมื่อหลายปีก่อนผมได้เคยมีโอกาสมา ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีคนแบบนี้ครับ ก็ได้มาอยู่มาหลบฝนในศาลาของท่านเมื่อนานมาแล้ว วันนี้กลับมาลูกก็ได้มาเผยแผ่บารมีให้ลูกหลานเหล่าพญานาคได้กลับมาที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้อวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ สิ่งใดที่ติดขัดขอให้อย่าได้มี มีแต่คำว่ามี จงมีแต่คำว่าสำเร็จนะครับผม ขอพรขอทรัพย์กับพ่อปู่แม่ย่านะครับ ให้กิจการการงานของเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไป เพื่อจะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาครับ ขอบารมีพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ศรีปทุมมาอวยพรให้ทุกท่านสมดั่งใจทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ